ช่วงสาระน่ารู้ชุดรู้รักสำนวนไทย ตอนกินข้าวหม้อเดียวกัน ห้องชมรมวรรณศิลป์ทุกคนครับท่านประธานมีคำกล่าวก่อนปิดภาคเรียนครับ
ในฐานะประธานชมรมต้องขอขอบคุณทุกคนสำหรับความร่วมมือในทุกๆกิจกรรมนะครับ โดยเฉพาะชะเอมที่ทุ่มเทเพื่อชมรมของเราเป็นอย่างมาก
ขอกล่าวมั่ง <coughs> ต่อไปก็ขอให้พวกเราทุกคนที่ซึ่งถือได้ว่ากินข้าวหม้อเดียวกัน รักและสามัคคีกันอย่างนี้ตลอดไปนะครับ
แหม วันนี้พี่แก่นกล่าวสำนวนกับเขาด้วย ช่วยแปลให้น้องๆชื่นใจ เอ้ย ชื่นชมหน่อยสิคะ
กินข้าวหม้อเดียวกันก็หมายความว่ากินข้าวที่หุงในหม้อเดียวกันครับซึ่งมาจากพฤติกรรมของคนที่อยู่ในครอบครัวย่อมกินข้าวจากหม้อเดียวกันควรรักใคร่สมัครสมานสามัคคีกันไว้นั่นเองครับ
นานๆจะได้โชว์สักทียืดใหญ่เลยนะ เอาละครับ แล้วกลับมาเจอกันตอนเปิดเทอม โชคดีนะครับทุกคน